Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Alex Mather นะครับ ที่ชื่อว่า The Uncomfortable Reality About People Who Command Respect Without Trying นะฮะ คนที่สามารถสร้างความเคารพโดยไม่ต้องพยายามนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเนี่ยพวกเขาไม่อธิบายตัวเองกับคนที่ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกว่าสมควรได้รับการอธิบายนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า they don't explain themselves to people who haven't earned it นะครับแปลว่าอะไรนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะทำสิ่งที่เรียกว่า over justify คือให้เหตุผลมากจนเกินไปกับการตัดสินใจของตัวเอง กับการแสดงจุดยืนของตัวเองนะครับ เราทำตัวเหมือนต้อง validate ยืนยันความเชื่อของเราเนี่ยแต่คนที่ command respect ได้เนี่ยเขาทำเขาตัดสินใจชัดเจน แล้วเขาไม่จำเป็นต้องไปโต้แย้งกับพวกที่มาแซะนะฮะมาแซะมานู่นนี่นะครับ เพราะฉะนั้นพวกแซะเนี่ยพูดจริงนะไอ้พวกคนที่มาแซะเนี่ยมันเป็นคนมันมันแบบ มาแซะมันคือไม่กล้าสู้ตรงๆอ่ะไม่กล้าไม่กล้ามาเปิดหน้างัดกันตรงๆพวกนั้นเป็นเป็นพวก เป็นพวกขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะกระจอกนะฮะไม่ไม่ไม่สมควรได้รับ การสนใจอยู่แล้วนะฮะข้อที่สองพวกเขาให้การกระทำของเขามีน้ำหนักมากกว่าคำพูดนะครับในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกำลังพูดถึงสิ่งที่พวกเขาจะทำ คนที่ command respect เนี่ยกลับกันเขาจะทำแล้วให้การกระทำของเขานั้นแสดงออกมาด้วยผลลัพธ์ ข้อที่สามครับพวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาจะทำให้คนส่วนใหญ่ในชีวิตของพวกเขานั้นผิดหวังนะฮะให้มันแปลว่าอะไรนี่นะฮะผมอ่านภาษาอังกฤษนะครับ They'll understand that they will disappoint most people in their lives นะฮะคนส่วนใหญ่เนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยความสิ้นหวังเงียบๆเพราะพวกเขามีเป้าหมายที่จะทำให้คนมากที่สุดพอใจมากที่สุดนะครับสิ่งนี้กัดกินพวกเขาจากภายใน แต่คนที่น่าเคารพพวกเขาจะเคารพตัวเองก่อนเพราะเขาตั้ง boundaries คำว่าเขาจะทำให้คนจำนวนมากผิดหวังเพราะว่ามีใครมาขออะไรจากเขาเขาจะไม่ให้เพราะเขาจะมี boundaries มีขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อปกป้องพลังงานพวกเขา นะครับซึ่งมันทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจแน่นอน ข้อที่สี่นะครับพวกเขาไม่แข่งขันกันเพื่อความสนใจชัดเจนเนาะนะฮะ คนเหล่านี้นะครับไม่ไม่ทำอะไรที่เรียกร้องความสนใจนะครับเขา ทำเรื่องที่เขาอยากทำ ถ้าเขาจะได้ความสนใจ หรือไม่เป็นผลพลอยได้ แต่ไม่ใช่ความตั้งใจอยู่แล้ว ข้อที่ห้านะครับพวกเขาจัดการการวิจารณ์โดยไม่จำเป็นต้อง defensive เมื่อเมื่อคนโจมตีพวกเขานะครับพวกเขาไม่ไม่กระโดดเข้าไปงับ นะฮะควบคุมอารมณ์ได้นะครับพวกเขาเลือกได้ปล่อยผ่านไปได้นะครับเพราะรู้ว่าคนที่วิจารณ์ส่วนใหญ่เนี่ย คือคนที่ทำอะไรไม่เป็น นักนักวิจารณ์ที่วิจารณ์นู้นวิจารณ์เนี้ยไม่ใช่นักลงมือทำนะฮะคนที่ทำเยอะๆจะวิจารณ์คนน้อยสังเกตไหม คนที่ เป็นนักวิจารณ์อ่ะคือปากเก่งเนี่ยมักจะทำอะไรจริงๆไม่ค่อยได้ หาความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ มีแต่ความสามารถในการวิจารณ์ แต่ไม่มีความสามารถในการทำนะฮะ พวกเขาเก็บ personal struggle หรือว่าการต่อสู้ส่วนตัวเป็นความลับไม่ไม่โชว์ให้เห็นจนกว่าจะสำเร็จแล้วนะครับข้อที่เจ็ดนะครับพวกเขายินดีที่จะถูกเข้าใจผิด คนจำนวนมากเนี่ยรู้สึก panic เวลาคนอื่นเข้าใจผิดนะฮะจะ over explain แบบจะอธิบายเยอะเกินไปชดเชยมากเกินไป นะครับแต่คนที่สามารถ command respect ก็คือปล่อยคนคิดอะไรก็ได้นะครับเขารู้ว่าตัวตนของพวกเขานั้นไม่ได้เป็นแบบที่คนเหล่านั้นคิด และเดี๋ยวมันจะถูกพิสูจน์ด้วยตัวเอง ข้อที่แปดนะครับพวกเขาไม่พยายามพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ผ่านการต่อสู้ของพวกเขา ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า they don't try to prove their worth through their struggle นะฮะเราอยู่ในสังคมแห่ง victim mentality หรือว่าความคิดแบบเหยื่อนะครับผู้คนสับสนระหว่าง victimhood นะครับกับ vulnerability นะครับการเปิดเผยตัวเองการเป็นเหยื่อผู้คนสับสนนะครับความยากลำบากสำหรับคนที่น่าเคารพ ไม่ใช่ badge of honor คือเขาไม่จำเป็นจะต้อง เอาความยากลำบากมาขายว่างั้นเถอะ นะครับคนเหล่านี้จะไม่แข่งขันในผมชอบคำนี้นะ who has it worse Olympics ก็คือชีโอลิมปิกของชีวิตใครแม่งรันทดกว่ากัน นะครับแทนที่พวกเขาจะทำแบบนั้นเนี่ยเขาไม่ทำพวกเขาจะจัดการความรับผิดชอบของตัวเอง โดยไม่ต้องเอาเรื่องราวของพวกเขานั้นไปเป็นภาระทางอารมณ์ของคนอื่นนะครับ ข้อที่เก้านะครับพวกเขาไม่ไล่ตามคนที่ถอยออกไป เมื่อมีคนเริ่มถอยห่าง เมื่อมีคนนู่นนี่เนี่ยหลายคนจะตื่นตระหนก over compensate นะฮะแต่คนที่ command respect เนี่ยจะปล่อยให้คนเนี่ยถอยไปโดยไม่ต้องไปไล่ตามนะครับ พวกเขารู้ว่าการทำแบบนั้นทำลาย integrity ของตัวเอง พวกเขาจะรักษา energy ของตัวเอง แล้วก็ใครจะอยู่ก็อยู่ ในสิ่งที่คนเหล่านั้นเป็นนะครับ นี่คือ เก้า ข้อนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆ ใน ห้า นาที